เพื่อนๆคะกระถางทุกใบที่ป้านิดทำเพื่อจำหน่ายนะคะ แล้วป้านิดก็จะได้เอาวางขาย เนี่ย แถวบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็จะแวะมาถามซื้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้มืดครึ้มดูเหมือนฝน กำลังจะมาแล้วนะคะ แต่ช่วงบ่ายนั้นจะมีพายุเข้าค่ะ ภารกิจของป้านิดที่ปลูก ต้นมะเขือเทศก็เสร็จแล้วนะคะ รอฝนอย่างเดียวค่ะ แล้วตอนนี้ เรามาดู เกี่ยวกับอาชีพ คนไทยในอเมริกาอาชีพของคนบ้านนอกในอเมริกาอย่างป้านิดกันค่ะ กระถางใบนี้เป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ เป็นรูปทรงหม้อที่ป้านิดทำ แล้วป้านิดก็เอามาลงต้นไม้แบบนี้ ตอนนี้ต้นไม้ก็แข็งแรง พร้อมที่จะ เดินทางไปหาลูกค้าได้แล้วค่ะ ส่วนกระถางนี้ ดอกไม้ เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ออกดอกบานสวยเชียวค่ะ แล้ว กระถางนี้ป้านิดรอก็คือรอ ไม้ คลุมดิน พืชคลุมดินนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้องเอาพืชคลุมดินลงค่ะ มันถึงจะสวยนะคะ และกระถางนี้ก็มีความสวยงามโดดเด่นด้วย ดอกไม้ สีขาวนะคะ เป็นพิทูเนียสีขาวค่ะ แล้วก็นั่นที่มนๆก็จะเป็นดัสตี้มิลเลอร์นะคะ แล้วตรงเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ย ที่ป้านิดบอกว่าเป็นไม้คลุมดิน เป็นพืชคลุมดิน มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ กระถาง ตัวกระถางก็สวยนะคะ กระถางใบนี้สวยเช่นเดียวกันค่ะ มาดูกระถางทรงกลมใบนี้กันบ้างนะคะ ครึ่งวงกลมนะคะ กระถางใบนี้ แล้วก็มีพืชคลุมดินแล้วค่ะ ดอกไม้สามสีสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวกระถางเองจะมีจีบด้านข้าง และกระถางใบนี้เป็นกระถางทรงสูง มีจีบนะคะ สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ จะเก๋ไก๋ไปด้วยนกฮูกตัวนี้นะคะ สำหรับกระถางใบนี้ก้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะป้านิดใช้ แบบพิมพ์เป็น สี่เหลี่ยมนะคะ ด้านบน ก็จะสวยงามเช่นเดียวกันค่ะ กระถางทรงนี้เป็นกระถางยอดนิยมเลยนะคะเพื่อนๆขา ลูกค้าจะชอบทรงนี้มากเลยค่ะ ป้านิดก็ได้มอสด เอามาลง เป็นพืชคลุมหน้าดินนะคะ กระถางยอดนิยมอีกใบหนึ่งนะคะที่ ลูกค้าฝรั่งของป้านิดชอบมากค่ะ ไปดูด้านบนกันค่ะ ส่วน ต้นไม้ที่ป้านิดลงจะเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ใบ แบบนี้เลยค่ะ และกระถางใบนี้จะมีกลิ่นหอมด้วยสมุนไพรนะคะ สมุนไพรตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย รวมทั้ง Chick and Hen กระถางนี้นะคะ จะมีความน่ารักมากๆค่ะ เพื่อนๆคะกระถางทุกใบที่ป้านิดทำป้านิด ทำเพื่อจำหน่ายนะคะ แล้วป้านิดก็จะได้เอาวางขาย เนี่ย แถวบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็จะแวะมาถามซื้อค่ะเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปชีวิตเรียบง่ายในอเมริกาของป้านิด ป้านิดก็ฝากกดไลค์ ท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บาย